เมื่อโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา หกสิบ พรรษา พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ได้มีการถวายผืนป่าแห่งลุ่มน้ำภาชี ในจังหวัดราชบุรี แด่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ แต่หลายส่วนของผืนป่ายังนับได้ว่าเป็นป่าเสื่อมโทรม ของขวัญชิ้นนี้จึงยังไม่สมบูรณ์
เดิมพื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่จัดสำหรับที่ทำกินให้กับราษฎรไทย ปรากฏว่าราษฎรส่วนหนึ่งที่เป็นเจ้าของพื้นที่ตรงนี้ได้นำเอาไปขายให้กับนายทุน เพื่อที่จะแปลงพื้นที่ตรงนี้ให้เป็นที่ท่องเที่ยวเป็นรีสอร์ท
สมเด็จพระบรมราชินีนาถทรงนำของขวัญชิ้นนี้มาพัฒนาใหม่ในแนวทางที่ทรงเคยปฏิบัติมา ด้วยการสร้างจิตสำนึกรักษาป่าที่ยั่งยืน
ป่านั้นจะอยู่ได้ด้วยคน เพราะฉะนั้นพระองค์ท่านจะต้องช่วยคนก่อน ให้คนได้มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น มีอาชีพที่มั่นคงพอสมควร เขาเหล่านั้นจะได้ช่วยดูแลป่า ไม่ทำลายป่า
จนกระทั่งวันนี้ผ่านมา ยี่สิบ ปี ของขวัญชิ้นนี้ได้เปลี่ยนไป กลายเป็นฟาร์มตัวอย่างบ้านบ่อหวี บ้านภูรกรรม เป็นศูนย์ฝึกสอนงานหัตถกรรม เป็นพื้นที่กว่า ห้าแสน ไร่ ที่กลับคืนไปสู่ชาวราชบุรี นับได้ว่าของขวัญชิ้นนี้ได้สร้างความปลื้มปิติในพระราชหฤทัยที่ได้ทรงสร้างชีวิตใหม่ให้แก่ประชาชน